ครับอยากให้พูดถึงการบันทึกข้อตกลงในวันนี้
ครับความร่วมมือนะครับความร่วมมือในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นความร่วมมือที่ค่อนข้างสำคัญมากๆนะครับกับในส่วนของแรงงานที่ไปทำงานบนเรือสำราญนะครับก็มีความร่วมมือโดยตรงจาก London Wellness Academy จากประเทศอังกฤษนะครับแล้วก็ทางของ AMAN ซึ่งเป็นบริษัทจัดหางานโดยตรงที่ได้รับการขึ้นทะเบียน ที่กระทรวงแรงงานเป็นที่เรียบร้อยรวมทั้งสถานศึกษาหลายๆสถานศึกษารวมทั้งพระนครสปานะครับแล้วก็มีมหาวิทยาลัยแล้วก็ทางด้าน Training Center เพราะว่าเราคิดว่าไองานด้านนี้เป็นงานที่ค่อนข้างที่จะ น่าสนใจเลยทีเดียวนะครับในทั้งส่วนของ เขาเรียกว่าเป็นงานที่ส่งคุณค่านะและในส่วนของเป็นในเรื่องของรายได้นะครับก็เป็นงานที่น่าสนใจทีเดียวครับ
แล้วคิดว่าเม็ดเงินที่จะเข้าภาครัฐรายได้ประมาณเท่าไหร่ต่อ
ครับ งานของเรือสำราญจริงๆอยากให้เห็นภาพนะครับเรือสำราญเนี่ยระดับเกรด A นะครับเช่น มี Royal Caribbean มี Carnival นะครับแล้วก็มีอีกหลายๆบริษัทด้วยกันมี เกรด A นี่ก็มีเรือประมาณ300ลำ นะครับ300ลำเนี่ยแต่ละปีทาง London Wellness Academy เองในส่วนเดียวนะครับก็จะส่งคนไปประมาณ 3,000 คนแต่ในส่วนของแรงงานทั้งหมดในส่วนของทุกภาคส่วนเช่นคนครัวนะเช่นงานแม่บ้านหรืองานอื่นๆบนเรือสำราญเนี่ยก็มากกว่า 1.1 ล้านตำแหน่งทีเดียวแต่ในส่วนเราพูดถึงในส่วนสปาเนี่ยก็จะมีอยู่ประมาณ 3,000 คนในส่วนที่กำลังจัดการอยู่นะครับเพราะฉะนั้น 3,000 คนในส่วนของสปาก็รายได้เฉลี่ยนะครับส่วนใหญ่นะก็สตาร์ทก็ใกล้ๆแสนแต่ถ้าเกิดว่าทำได้ดีเนี่ยก็ประมาณ 200,000 กว่าบาทซึ่งก็จะนำเม็ดเงินเข้าประเทศนี่ก็ประมาณ 1,000 กว่าล้านบาทนะครับในแต่ละปีนะครับ
เดี๋ยวขอถามทางโรงเรียนบ้าง
เธอไปไหนเธอไปเออเอา โอเค
อยากจะทราบว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นที่เท่าไหร่
ขึ้นเลย
โรงเรียนสอนนวดแผนไทยพระนครนะคะได้ส่งและก็ติวเด็กเพื่อเข้ามาคัดรับสมัครรุ่นที่ 8 แล้วนะคะเด็กของเรานะคะมีคุณภาพสามารถสอบผ่านได้ 99% เลยค่ะ
ครับที่ผ่านมาแต่รุ่นที่ผ่านมาครับมีสถิติตัวเลขผ่านรอบหรือว่ามีคุณภาพเด็กที่จบมาเป็นยังไงบ้าง
เด็กส่วนมากที่มาติวแล้วสมัครนะคะก็ผ่านเข้ารอบเกือบทุกคนนะคะใช่ค่ะตอนนี้เด็กของเรานะคะได้ขึ้นเรือสำราญแล้วประมาณ 30-50 คนค่ะ
แล้วได้สร้างรายได้ยังไงบ้าง
สร้างรายได้ในต่อเดือนรายได้ของเด็กที่ส่งมาให้ทางโรงเรียนรับทราบนะคะ1คนแสนถึง200,000 บาทค่ะ
แล้วมีค่าใช้จ่ายในการเข้าโรงเรียน
ค่าเรียนของเราจะขึ้นอยู่กับว่าความสามารถของเด็กมีตั้งแต่ 15,000 ถึง 49,000 ค่ะ
เอาสุดท้ายอยาก จะฝากเชิญชวนทิ้งท้ายอะไรไหมครับ
ครับ ก็อยากจะฝากนะครับให้กับผู้ที่สนใจงานสปานะครับ เรือสำราญเราก็ถือว่าเป็นตลาดพรีเมียมทีเดียวก็คือถือเป็นการยกระดับสปาไทยไปสู่สปาโลกเลยทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าท่านไหนสนใจก็ลองติดต่อนะครับเข้ามาได้แล้วก็ทางนี้เองก็ยินดีนะครับถึงจะไม่มีทักษะก็ตามเราจะพัฒนาคนไทยไปกองเรือไปสู่กองเรือสำราญนะครับสปาไทยไปสปาโลกกันครับ
ครับขอบคุณมากครับ